เอาล่ะสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเนอะผมว่าผม Besperz นะผมซึ่งตอนนี้ก็อยู่กับคอนเทนต์เกม Smash Legends กันอีกเช่นเคยนะครับหมากำลังมากันเลยเนอะผมสำหรับเกมนี้นะผมคนเล่นใหม่ค่อนข้างเยอะนะฮะช่วงนี้เนาะเพราะงั้นนะครับผมในคลิปนี้นะผมจะมาพูดถึงวิธีการได้โกนะผมได้โกและได้เพชรทั้งหมดนะครับผมซึ่งเกมนี้เนี่ยจริงๆแล้วมันมีวิธีหาเพชรฟรีด้วยนะฮะแล้วก็มีวิธีการได้โกอย่างไรหรือได้ได้ตังค์ในเกมอย่างไรบ้างผมจะมาสรุปกันในคลิปนี้กันเลยนะผมว่ามีแบบไหนบ้างเนาะเพราะว่ามีหลายคนถามเข้ามาในไลฟ์เนี่ยค่อนข้างบ่อยนะครับผมซึ่งคลิปนี้เนี่ยจะทำแบบว่าสรุปเออสรุปวิธีได้โกทุกอย่างเท่าที่ผมคิดนะเท่าที่ผมจำได้นะแล้วก็วิธีได้เพชรทุกอย่างเท่าที่ผมจำได้ละกันนะครับเริ่มกันที่โกกันก่อนเลยดีกว่านะผมอย่างแรกนะครับผมก็คือภารกิจเล่นรายวันห้าครั้งนะครับผมซึ่งเกมนี้เนี่ยมันจะมีการเล่นรายวันห้าครั้งด้วยนะผมก็คือเข้าเกมไปปุ๊บแล้วก็เล่นห้ารอบแรกอ่ะเราจะได้สุ่มของห้าอย่างนี้นะครับผมเปิบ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 ประมาณนี้นะผมห้าครั้งนะฮะประมาณนี้นะครับผมซึ่งก็จะเป็นการเล่นรายวันห้าครั้งนะครับผมต่อมานะผมอย่างที่สองผมก็คือร้านค้านั่นเองนะผมกดไปปึ๊บตรงนี้นะผมเห็นไหมเครดิตฟรีรายวันเนี่ยซึ่งจริงๆแล้วอ่ะคนในคอมสามารถกดรับได้เหมือนกันนะผมแต่ถ้าเป็นคนที่เล่นในโทรศัพท์หรือว่าคนที่มีเอาไว้ว่าเล่นใน Android หรือว่าในโปรแกรม eMu อะไรต่างๆนานานะผมสามารถกดดูโฆษณาและรับเงินที่มากขึ้นได้นะผมจากตรงนี้นะฮะวิธีที่สามนะผมนั่นก็คือเป็นพานนั่นเองนะครับผมซึ่งเป็นพานเนี่ยมันก็จะได้มีการได้ตังค์ใช่ไหมเห็นไหมเปิ๊บเปิ๊บเปิ๊บเห็นว่ามันมีดังการได้ตังค์อยู่นะผมก็ได้ตังค์แบบนู้นแบบนี้แบบนั้นนะฮะพอเราเวลสี่สิบหรือเวลตันแล้วเนี่ยมันก็จะได้ตังค์ไปเรื่อยๆทุกครั้งที่เราเวล up นะผมเห็นไหมผมเวลสี่สิบสองนะผมก็จะได้ตังค์มาสี่ร้อยอะไรอย่างงี้นะฮะเออมันก็จะเวล up หนึ่งครั้งก็ได้ตังค์สองร้อยอะไรทำนองนี้นะครับผมต่อไปวิธีที่สี่นะผมนั่นก็คือเส้นทางนั่นเองนะผมตรงนี้เลยนะผมเส้นทางถ้วยรางวัลนะฮะซึ่งมันก็จะมีวิธีการได้ตังค์เหมือนกันนะผมได้ตังค์จากตรงนี้ได้เหมือนกันนะผมกดรับไปเปิ๊บเปิ๊บเปิ๊บนะผมเปิ๊บเปิ๊บมีระบบสปอนเซอร์ด้วยนะฮะกดไปก็จะได้ตังค์จากตรงนี้ได้เหมือนกันนะครับต่อไปนะผมวิธีที่ห้านะผมนั่นก็คือระบบสปอนเซอร์นะผมอันนี้ต้องพูดทีหลังเส้นทางเนาะเพราะว่าจะปลดระบบสปอนเซอร์ได้ต้องผ่านผ่านเส้นทางมาก่อนนะผมพูดผิดพูดถูกนิดนึงนะกดเส้นทางมาระดับหนึ่งก่อนนะผมมันจะได้ระบบสปอนเซอร์มานะผมแล้วก็เนี่ยมันก็จะได้ตังค์รายวันแบบนี้นะผมสามารถกดรับได้เลยแบบนี้นะครับก็จะเป็นวิธีที่ห้าที่ได้ตังค์นะผมสำหรับผมนะฮะและต่อไปนะผมวิธีที่หกนะผมก็คือ rank นั่นเองนะผมเกมนี้มันมีระบบ rank นะเออสำหรับใครที่แบบว่าไม่รู้นะผมกดไปดูตรงนี้ได้นะผมมันจะมีเงื่อนไขการปลด rank ให้นะฮะแล้วแต่จะเป็นเวลตัวละครแบบเวลเวล Smasher ของเราอ่ะเออเวลยี่สิบมั้งนะแล้วก็เวลตัวละครสิบหรือสิบห้า ห้าตัวอะไรทำนองนี้นะผมถึงจะลง rank ได้นะฮะพอเราได้ rank ใช่ไหมพอเราปลด rank มาปุ๊บสมมติ rank ต่ำสุดเลยสามร้อยเราก็จะได้แบบเล่นปุ๊บเราก็ได้สามร้อยนะผมก็จะมีแบบสูงๆขึ้นเรื่อยๆก็จะได้ rank เยอะขึ้นเรื่อยๆนะฮะซึ่งให้ผมคิดนะผมทุกคนจะควรจะไปประมาณแพลตินัมหรือ diamond นะผมเพราะมันจะได้ตาละพันเลยนะครับค่อนข้างเยอะนะเออ และวิธีสุดท้ายที่ผมคิดได้นะผมซึ่งเป็นวิธีที่แบบว่าผมอาจจะโชว์ให้เห็นไม่ได้นะผมนั่นก็คือระบบ level up นั่นเองนะฮะถ้าคือคนเนี่ยเห็นเนี่ยเห็นไหมผมจะเวลสามสามสามนะผมเลขสวยเลยเดียวเชียวนะครับผมซึ่งไอ้ตรงเนี้ยถ้าเรา level up หนึ่งเวลเราก็จะได้ตังค์หนึ่งพันนะครับผมประมาณนี้นะก็ถ้า level up อะได้ตังค์หนึ่งพันอะเออนี่คือวิธีสุดท้ายที่ผมคิดได้นะผมสำหรับการได้ตังค์แล้วได้โกในเกมนี้นั่นเองนะครับต่อไปจะเป็นการได้เพชรฟรีแล้วกันนะผมซึ่งทุกคนเกมนี้สามารถดูเพชรฟรีได้นะเกมนี้สามารถหาเพชรฟรีได้นะครับผมเออเผื่อใครไม่รู้นะผมเกมนี้สามารถหาเพชรฟรีได้นะครับแต่เส้นไอ้แบบว่าเขาเรียกว่าอะไรอะการหาเพชรฟรีมันจะได้ไม่เยอะเท่าไหร่แต่ก็เป็นเพชรฟรีอะเพราะงั้นก็มาฟังกันดีกว่านะผมซึ่งวิธีหาเพชรฟรีเนี่ยผมจะสรุปมาประมาณ สองถึงสาม ข้อใหญ่ๆนะครับผมมันจะมีสองข้อที่แบบว่าหาได้แน่ๆกับข้อที่สามที่แบบเป็นข้อพิเศษนะฮะมาข้อแรกนะผมนั่นก็คือการเล่นรายวันนั่นเองนะครับผมเหมือนเดิมนะผมเหมือนกับข้อแรกในโหมดโกเลยนะครับผมเหมือนกับวิธีการได้ตังค์ข้อแรกเลยนะผมก็คือการเล่นรายวันนะฮะแต่ซึ่งมันก็เหมือนกับโหมดโกเหมือนกันนั่นแหละถ้าเราเล่นรายวันห้าครั้งใช่ไหมมันก็จะสุ่มของที่เราได้ปึ๊บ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 อะไรทำนองนี้นะผมซึ่งถ้าเราเล่นในโทรศัพท์หรือในอีมูหรือนู่นนี่นั่นแล้วแต่นะผมที่ไม่ใช่ในคอมหรือใน Steam อ่ะเออเราก็จะสามารถกดดูโฆษณาได้นะผมเพื่อกดข้ามโฆษณาไปเรื่อยๆจนได้เพชรได้นะผมได้เพชรหรือได้ตังค์ได้นะครับซึ่งต่ำๆนะถ้าไม่สวยมากนะผมจะได้ประมาณสิบเพชรต่อวันนะผมเอาตรงๆเก้าเพชรก็ถือว่าสวยแล้วนะเออส่วนใหญ่จะได้ประมาณสิบเพชรขั้นต่ำกันนะผมเอออย่างละสองรอบอย่างละสองเพชรอย่างละสองเพชรอะไรทำนองนี้นะผมห้าครั้งนะฮะใครที่เล่นใน Steam นะผมแบบว่าเอ้ยพี่ผมเล่นใน Steam อ่ะสามารถกดดูโฆษณาได้ไหมกดไม่ได้นะผมเอาตรงๆคือมันกดดูไม่ได้นะผมตอบตามตรงเลยนะแต่มันมีวิธีทำให้กดดูได้นะผมนั่นก็คือต้องใช้กระตังนั่นเองนะฮะกดมาที่เพชรตรงนี้เลยนะผมแพ็กตรงนี้นะผมแพ็กอัญมณีรายวันนะครับซึ่งไอ้แพ็กนี้เนี่ยเราจะสามารถกดข้ามโฆษณาได้ทุกอย่างในเกมด้วยนะครับผมเราสามารถข้ามโฆษณาได้ทุกอย่างในเกมนี้เลยนะผมแม้กระทั่งแบบว่าสปอนเซอร์ตรงเนี้ยก็กดข้ามโฆษณาได้ร้านค้าก็กดข้ามโฆษณาได้นะครับผมเออแต่ก็ต้องเติมแพ็กนะซึ่งแพ็กมันราคาประมาณสองร้อยเจ็ดสิบห้าบาทนะครับผมรวม แวต อะไรก็จะประมาณเกือบเกือบสองร้อยแปดสิบบาทตีกลมๆไปนะผมต่อมานะผมวิธีที่สองนะผมก็คือเส้นทางนั่นเองนะผมกดไปตรงนี้เปิบทุกคนนะสามารถหาหาเพชรได้จากเส้นทางนี้ได้เหมือนกันนะผมแต่มันจะนานมากๆนะผมกว่าจะปลดเส้นทางนะผมได้เพชรนะนานมากๆกว่าจะได้เพชรอ่ะเออมันนานจริงๆนะผมซึ่งก็เพชรจากตรงนี้อาจจะไม่ได้หวังเยอะเท่าไหร่นะผมแต่มันก็เป็นวิธีอีกวิธีหนึ่งแล้วกันนะผมที่สามารถหาเพชรได้นะฮะรู้สึกว่าเนี่ยผมเลื่อนไปปุ๊บปุ๊บปุ๊บเห็นไหมเลื่อนมาตั้งนานแล้วยังไม่เจอเพชรสักอันเลยนะครับผมนี่ไงเนี่ยได้ห้าเพชรนะผมต่อกี่เวลไม่รู้นะครับผมกี่แต้มไม่รู้แหละเออแต่มันได้ห้าเพชรอะประมาณนี้นะผมซึ่งเส้นทางก็จะมีแถวแรกกดดูปกตินะผมแล้วก็แถวที่สองกดต้องกดดูโฆษณาในการรับเท่านั้นนะฮะและวิธีที่สามนะผมเป็นวิธีพิเศษนะผมที่ผมเพิ่มขึ้นมานะผมก็นะง่ายๆนะผมจะตังแก้ปัญหาฮะเนี่ยแหละเออ <laughs> เป็นวิธีที่แบบว่าเห็นผลที่สุดนะผมมาเข้าสู่แนะนำการใช้ตังค์สำหรับผมกันดีกว่านะผมผมจะพูดแบบว่าการใช้เพชรยังไงให้คุ้มที่สุดสำหรับผมหรือ Besperz นะฮะโอเคเรื่องเงินเนี่ยผมอาจจะพูดไปแล้วนะผมว่าสำหรับแบบผมเนี่ยแบบไหนคุ้มสุดนะผมเพราะงั้นในคลิปนี้ผมจะพูดถึงเรื่องเพชรละกันนะฮะโดยสิ่งที่ผมมองว่าคุ้มสุดๆเลยนะผมผมมองว่าควรเอาเพชรเนี่ยไปลง Smash Pass นะครับผมเพราะอย่างน้อยเนี่ยใน Smash Pass ก็จะได้การันตี rune แน่ๆนะครับผมหนึ่งอันนะครับผมตรงนี้เลยปุ๊บกดไปปาปาเลื่อนไปเนี่ยเห็นไหมเวล X นะผมก็คือเริ่มแรกเลยเนี่ยเปิดมาปุ๊บเราก็จะได้กล่อง Smash Pass นี้เลยนะผมไม่ใช่กล่อง Smash Pass เดี๋ยวเป็นกล่องการันตี rune ทันทีเลยนะฮะก็คือสองร้อยเพชรเองปลดแบบว่าไม่ต้องบวกสิบเวลสองร้อยเพชรเองนะครับผมตรงนี้นะครับซึ่งเก็บรายวันก็ประมาณอืมประมาณยี่สิบวันนะผมได้นะฮะพอมันได้ rune เสร็จนะผมพอมันได้การันตี rune เสร็จมันก็จะมีได้แบบว่ากล่องกากๆนู่นนี่นั่นเยอะแยะนะผมเห็นไหมกล่องปุ๊บได้กรอบสู่ exclusive นะผมกรอบพวกนี้มันหาไม่ได้อีกแล้วนะผมแล้วก็ F ฟง เอฟเฟกต์ emotion อะไรพวกนี้นะฮะแล้วก็ได้กล่องกากๆนะผมได้ตังค์หนึ่งพันด้วยนะผมเพราะงั้นผมก็เลยแนะนำให้ทุกคนมาปลด pass กันดีกว่านะครับผมเออแต่ก็ต้องดูระยะเวลาของ Battle Pass ด้วยนะครับผมถ้ามันเหลือว่าแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรเหลือน้อยกว่าสิบวันอะไรเงี้ยก็ไม่น่าซื้อเท่าไหร่นะฮะอย่างมากก็เหลือประมาณ สามสิบ ยี่สิบ วันอะไรทำนองเนี่ยควรซื้อนะครับผมประมาณสามสิบวันอ่ะเราจะได้ทำ quest ได้ทันหน่อยนะครับผมเห็นไหมของผมนี่คือตอนนี้เหลือสี่สิบสองวันนะผมสำหรับตอนที่ลงคลิปไปก็ได้เหลือประมาณสิบอีกสี่สิบเอ็ดวันนะฮะเหลือต่ำกว่าสิบวันอะไรทำนองเนี่ยมันไม่ควรซื้อเท่าไหร่นะครับผมยังไงก็ดูเวลากันด้วยนะฮะต่อมานะผมก็อาจจะเอาไปลง rune นะผมในร้านค้าต่างๆนะฮะโอเคตรงนี้เลยเปิบในตรงข้อแพ็กเกจนะเปิบเปิบอาจจะมาลง rune ตรงนี้นะผมเอามาซื้อ rune ตรงนี้นะถ้าเพชรเราเหลือเนาะถ้าถ้าให้ผมพูดนะผมจะเอามาลงตรงนี้ไว้มันจะเป็นปลุกพลังเพิ่มแพ็กเกจนะครับผมซึ่งระดับหนึ่งเนี่ยมันจะหกสิบเพชรนะฮะผมซื้อไปแล้วเนาะซึ่งมันจะรีแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรทุก patch นะครับผมสองอาทิตย์รีทีหนึ่งนะผมตรงนี้เออก็จะแบบว่าหกสิบเพชรทุกสองอาทิตย์อะไรทำนองนี้นะครับผมและอย่างสุดท้ายนะครับผมที่ผมแบบว่าแนะนำนะผมนั่นก็คือชุดนั่นเองนะผม skin นั่นเองนะฮะก็คือชุดไม่สวยไม่มีแรงเดินนะผมประมาณนี้เลยเนาะก็หาเลือกชุดสวยๆไปใส่กันได้นะผมอัปเกรดความหล่อเท่ให้ Smasher ของคุณนะฮะแต่สำหรับคนแบบบางคนอ่ะเออบางคนเขาอาจจะยึดตามหลักที่ผมพูดเมื่อกี้ชุดไม่เท่นะผมไม่มีแรงเดินนะผมก็อาจจะซื้อชุดก่อนแล้วค่อยไปซื้อ rune ก็ได้นะฮะแต่ผมก็เออถ้าให้แนะนำแบบเอาประโยชน์จริงๆนะประโยชน์ก่อนสวยก็คือซื้อ rune ก่อนดีกว่านะครับผมหา rune ใส่ดีกว่าเนาะโอเค ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับผมตอนคลิปหน้าจะเป็นอะไรอย่าลืมติดตามกันนะครับผมสำหรับวันนี้อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งกด sub ให้ด้วยนะครับผม กด sub ให้ด้วย กด sub ให้ผมด้วยนะผมใกล้ครบพัน sub แล้วช่วยกันกดด้วยนะครับผม ช่วยกันกดช่วยกันเทนะฮะ ขอบพระคุณมากครับ โอเคสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบายครับ